ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างมณฑปพ่อท่านดำ พระอธิการดำ ธมมสโส อดีตเจ้าอาวาสวัดทรายทอง ณ วัดทรายทอง บ้านบากง ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส วันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 พันตำรวจโท วรรณพงษ์ คชรักษ์ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นประธาน โดยมีรองประธาน พลตำรวจโท พัฒนวุฒิ อังคณาวิน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายบุญพาศ รักนุ้ย อดีตรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พันเอก สิทธิชัย บำรุงเขต ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 และนาวาตรีสุรศักดิ์ แก้วปราง นายทหารนอกราชการกองทัพเรือ ร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่บัญชี ธ.ก.ส. สาขารือเสาะ ชื่อบัญชี วัดทรายทอง หมายเลขบัญชี 013 552 372 625 ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเว็บไซต์สื่อออนไลน์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ประชาสัมพันธ์ เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้